บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าของพี่แหละ ซื้อมานานแล้วแหละ แต่ว่ากว่าจะรวบรวมเงินมาสร้างรีโนเวทได้เนี่ย ก็ประมาณรวมสามปีได้อะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นของที่มีอยู่แล้ว แล้วเราก็ชอบแล้วก็ซื้อเก็บสะสมไว้ในแบบที่เราพอถึงเวลาปุ๊บเอามาใช้เนี่ย มันก็บังเอิญแบบเข้ากันได้พอดีเลย แล้วก็ใช้งานได้จริงๆด้วย พี่ก็ดีใจมากเลย เราแบบไปเที่ยวยุโรปทุกปีแล้วเราก็คิดว่าบ้านเราอ่ะต้องเป็นอย่างนี้ แต่พอดีว่าเป็นบ้านเก่าที่เรามารีโนเวท เราก็ต้องปรับทำให้มันเหมาะสมในแต่ละมุมอย่างเงี้ยค่ะ พี่พูดกับลูกเสมอเลยนะว่าบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับ ที่พักพิง เวลาแบบใครเหนื่อยหรือว่า ไปทำงานเหนื่อยๆกลับมาจากที่ไหนก็ตามก็มาพักที่บ้านเราได้ หรือเวลาท้อใจก็อยู่ที่บ้านเรา